สำหรับช่วง Mobile Tips ในวันนี้นะครับ เราขอนำเสนอเคล็ดลับดีๆ ที่จะทำให้คุณผู้ชมได้รับอิสระและก็ความคุ้มค่าไปกับ YOU! MOBILE บริการมือถือแนวคิดใหม่จาก เอ ไอ เอส ที่ให้เราออกแบบแพ็กเกจมือถือได้เอง และสลับค่าโทร ค่าเน็ต ระหว่างการใช้งานได้เป็นครั้งแรกครับ ก็อย่างที่หลายๆคนเจอนะครับ แพ็กเกจค่าโทรค่าเน็ตเดี๋ยวนี้เนี่ยบางทีเลือกไปแล้ว แต่ก็ใช้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ บางเดือนโทรเยอะ บางเดือนใช้เน็ตเยอะทำให้มีค่าบริการเกินแพ็กเกจและต้องจ่ายเงินเพิ่มกัน แล้วก็มีส่วนที่ไม่ได้ใช้ ซึ่งก็เสียไปฟรีๆครับ ความโดดเด่นของ YOU! MOBILE ก็คือ เราสร้างแพ็กเกจมือถือแบบ Personalization ครับ ซึ่งวิธีการใช้งานนั้นก็ไม่ยากเลยครับ เพียงแค่เราไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูออนไลน์ ดอท เน็ต จากนั้นคลิกที่ปุ่มขอรับซิม YOU! MOBILE แล้วก็ระบุมือถือที่เราใช้งาน หรือขนาดซิมที่เราต้องการ แล้วก็เลือกจังหวัดครับ แล้วก็เลือกเบอร์โทรใหม่ได้เอง ซึ่งเราสามารถเลือกเบอร์ได้เองเลยนะครับ จากนั้นก็กรอกข้อมูลส่วนตัวของเราให้ครบ พร้อมกับแนบสำเนาบัตรประชาชน เพียงแค่นี้เนี่ยก็รอรับซิมที่จะมาส่งตรงถึงบ้านเราเลยแหละครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าจะส่งถึงไหนแล้ว ก็ตรวจสอบสถานะของซิมได้ตลอดเวลาผ่านทางหน้าเว็บครับ พอได้ซิม YOU! MOBILE มาเรียบร้อยนะครับ เราก็จัดการสร้างแพ็กเกจใช้งานในแบบของเราได้เอง โดยเข้าไปที่เมนูแพ็กเกจแล้วเลือก U Design ให้เราเลือกแถบสไลด์ด้านซ้ายเพื่อเลือกแพ็กเกจรายเดือน เลือกได้ว่าเราจะเอาแพ็กเกจมือถือราคาเท่าไหร่ จากนั้นก็ปรับแถบวงกลมด้านขวามือเพื่อ balance ระหว่างค่าโทรแล้วก็ค่าเน็ตในแบบของเราเอง เลือกได้ว่าเราจะเอาค่าโทรต่อเดือนกี่นาที ค่าเน็ตกี่เมกะไบต์แบบนี้ล่ะครับ ไม่เหมือนใครจริงๆ จะแพ็กเกจราคาไหนก็ปรับเลือกได้เหมือนกันครับ แต่ที่พิเศษมากยิ่งขึ้นไปอีกก็คือ พอเลือกไปแล้วเนี่ยใช้งานไปแล้วระหว่างเดือน เกิดเดือนนั้นนะฮะมีค่าโทรเหลือ อยากจะสลับมาเป็นค่าเน็ตสำหรับเล่นไลน์หรือว่าดู YouTube หรือว่ามีค่าเน็ตเหลือเนี่ยอยากจะเอาค่าเน็ตมาใช้เป็นค่าโทร ก็สามารถทำได้ครับ ไปแลกเปลี่ยนยอดคงเหลือได้ที่เมนู U-Swap ซึ่ง YOU! MOBILE ให้คุณปรับสลับค่าโทรค่าเน็ตได้เป็นที่แรกและก็ครั้งแรกครับ ตรงนี้เนี่ยปรับได้ละเอียดมาก แต่ถ้าท้ายสุดแล้วเนี่ยมีการใช้งานเยอะมาก แนะนำว่าให้ไปเลือกที่ U Topping Package เลยครับ ตรงนี้เนี่ยเราเลือกเติมค่าเน็ตเพิ่มเติมได้ จะเอาแบบเยอะๆ สี่กิกะไบต์ หรือว่าจะใช้แบบชั่วคราว ยี่สิบเอ็ด เมกะไบต์ มีให้เลือกทุกระดับครับ เช่นเดียวกับการท็อปปิ้งบริการออนไลน์ดังๆครับ อย่างเช่น Facebook WhatsApp WeChat แล้วก็ ไลน์ ซึ่งเลือกบริการได้ทั้งแบบ หนึ่ง วัน หนึ่ง สัปดาห์ และก็ หนึ่ง เดือนครับ โดยขั้นตอนต่างๆเหล่านี้เราจัดการเองได้ทั้งหมดผ่านทางหน้าเว็บ หรือไม่ก็ผ่านแอป U Account บน iOS และก็ Android ครับ อยู่ในยุคที่อะไรๆก็เปลี่ยนแปลงได้เร็วแบบนี้ ไลฟ์สไตล์ของเราย่อมหลากหลายและก็แตกต่างครับ ใครอยากจะพบกับอิสระที่เรากำหนดเองได้ ก็ต้อง YOU! MOBILE บริการมือถือแนวคิดใหม่จาก เอ ไอ เอส แบบนี้แหละครับ
เอ ไอ เอส ชีวิตในแบบคุณ